ถึงครึ่งทางแล้วนะครับ โอ้แล้วยังต้องเดินต่ออีก ผาแดงในฝัน เพื่อวิวที่สวยงาม วิวหลักล้าน ผมต้องเดินทางต่อครับเพื่อนๆ นี่ไอ้หนุ่มเกาหลี สาวลาว หนุ่มพม่า สาวฟินแลนด์โบเห็นเลยทางหลังเอ้ยอ้าวมาจากฟินแลนด์ฟินแลนด์ อรุณสวัสดิ์ครับทุกท่าน ตอนนี้ตอนเช้าอยู่ที่ณเมืองณจังงอย
เมืองงอย หนองเขียว This is ลาว
ครับ this is ลาว โอ้ จัดแต่เช้าแค่เบยลาว <laughs> เขากินกาแฟไหมเหรอพี่ <laughs> ตายแล้ว ดูทะเลหมอกนะครับ ฝนลงทั้งคืนนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างบนอยู่ครับว่าจะสวยไหมนะครับ ฝนตกตลอดทั้งคืนนะครับตื่นเช้าก็จะเจอภาพอย่างนี้ ทะเลหมอกฟุ้งๆ อย่าไม่ขึ้นข้างบนนะฮะ เดี๋ยวขึ้นข้างบนไปน่าจะขาวโพลนเลย พวกเราเดินเท้าข้ามสะพานกันมาจากห้องพักนะครับ มายังจุดชมวิวผาแดง ระหว่างที่พวกเราเดินมาก็เดินมาเรื่อยๆครับ ไม่รีบไม่เร่ง ถือว่าเป็นการ warm up ร่างกายของเราด้วย ก่อนที่พวกเราจะขึ้นมาปีนเขาในเช้านี้นะครับ เราก็จะเดินเข้ามาแล้วก็จะมาขึ้นจุดชมวิวผาแดงนะครับ ตรงนี้จะมีร้านค้าตรงนี้เรามาซื้อน้ำตรงนี้ก็ได้นะครับ มีทั้งน้ำเย็นและก็น้ำไม่เย็น ข้างหลังเราโน่นเป็นสะพาน เดี๋ยวจะพาไปชมความงดงามข้างบนครับไปกัน นี่จ่ายเงินแล้วไหมเท่าไหร่ไอ้คนละสองหมื่นเนาะ
นั่นแหละไอต้นไอแปด
คนละ ครับส่ง
แปดหมื่นแปดสิบหมื่น
สองหมื่นกีบ โอเค
แม่นบ่
ทางขึ้นก็ชัน แล้วก็เดินลัดเลาะริมเขามานะครับชั่วโมงครึ่งสำหรับคนที่ฟิตสำหรับคนที่ไม่ฟิตแบบผม ตีไปอีกสามสิบนาทีสองชั่วโมงครึ่งโอ้ ทาค่อยแน่ไอ้ทาค่อยแน่ ค่อยบ่ไหวแล้วไอ้ทาค่อยแน่ โอ้ย ทาน้องเนี่ย
ขึ้นมาก่อน เร็วเร็ว
เพิ่งมาถึง
เร็วมาก
จุดเริ่มต้นครับ ผมขอเบรกหน่อยครับ เสียงผมเปลี่ยนแล้วครับ <laughs> พี่โจพี่กุ๊ก พี่ก้าเนี่ย เขาอยู่บนเขานี่เดินชิวเลย
เครื่องโรตารี่
ของผมตายเลย
เครื่องคูโบต้ากันนั้นแหละ
พอหายเหนื่อยแล้วพวกเราก็ออกลุยกันต่อเลยนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวแถมทางขึ้นก็ค่อนข้างลื่นด้วยนะครับ ดูจากสภาพนะครับพี่น้อง เสื้อผมเปียกหมดแล้ว ไม่ใช่ฝนตกนะครับ เหงื่อออก ตอนนี้เพิ่งถึงไหนครับดูป้ายครับ โอ้สุดยอดจริงๆ ผาแดง ถึงครึ่งทางแล้วนะครับ โอ้แล้วยังต้องเดินต่ออีก ผาแดงในฝัน เพื่อวิวที่สวยงาม วิวหลักล้าน ผมต้องเดินทางต่อครับเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนๆเขาไปก่อนแล้วนะ เพื่อนๆที่มาด้วยกัน โจ้ พี่กุ๊ก ต้าไปก่อนแล้วผมขอนั่งพักหลบ หลบหลบหลบฝนนิดนึง ฝนปล่อยๆลงนิดนึงแต่ว่าเหงื่อท่วมแล้วทั้งตัว ไป สู้ๆเพื่อนๆครับ ไม่อยากจะบอกว่าตอนนี้ ทางมันโหดและหินมากๆผมไม่ได้ขึ้นมาชมวิวครับผมมาเดินเทรล ฝนตกนะครับตอนนี้ ผมอยู่ระดับเดียวกันกับ เมฆ มันก็เลย มีละอองฝนฟุ้งอยู่นะครับ ดูเส้นทางที่ผมเดินมานะฮะ ผ่านจุดที่มันชันแล้วนะ ตอนนี้เหลือแต่จุดที่แบบ โหดๆหน่อย ดูสภาพผมตอนนี้ครับ โอ้ เหงื่อท่วม เปียกไปทั้งตัวครับวันนี้ ยังไม่ถึงจุดชมวิว ไปอีกหน่อย ลุยกัน สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะฮะ กว่าจะมาถึง โอ้ สภาพสะบักสะบอม ทำไมข้างล่างโกหกผมว่าข้างบนไม่มีน้ำขาย ฮะ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โลกมันกลมจริงๆอยู่เมืองไทยยังไม่เจอกันอยู่เมืองลาวอีก สุดยอดนะแป๊บนึงนะครับอาจารย์
ขอเขาคอนะคะ
ครับผมผมยินดีกับลูกศิษย์และลูกอาจารย์ <laughs> ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว สบายดี มีน้ำขายบ่ บ่มียังขายเลยบ่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดี หนองเขียวหรือว่าเมืองงอยใหม่นะครับ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วใช้เวลากี่นาทีนะครับพี่กุ๊ก
หนึ่งชั่วโมงสิบนาที
ชั่วโมงสิบนาทีครับ ไม่เอาอีกแล้วครับ
เอาดิ
สวยเอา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 เหรอฮะ ไม่รู้ว่าจะฟาวหรือเปล่าครับเห็นวิวนิดๆดูครับ สุดยอด
ขึ้นมาเหนื่อยพอยังมายืนลุ้นอยู่ดิ
คือเมื่อคืนนี้ฝนตก ตกยังตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้าเลยครับ
มามาใครจะถ่ายอ่ะเนี่ยเนี่ย
เราต้องรอนิดนึง
ยืนตรงนี้มาไปละ
รอให้เมฆไหลผ่านแล้วก็ถึงจะเห็นวิวนะครับ นี่เลย เริ่มมาแล้วฮะ ไหนๆก็ขึ้นมาผมจะอยู่ถึงเที่ยงครับค่อยลงมาเนี้ย ไม่ไหวแล้วครับ วิวที่ผาแดงนี้สามารถมองเห็นสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ สวยๆจะมีแค่บางมุมเท่านั้นเองที่โดนบดบังด้วย ต้นไม้ อันนี้คือด้านบนเลยนะครับ สวยจริงๆสวยจริงๆเนาะ ตอนนี้ทุกคนต้องรอโอกาสนะครับ ในการที่จะเก็บภาพบรรยากาศเพราะว่า เมฆมันจะไหลตลอดเวลา ต้องรอให้เมฆหายไปแล้วก็ค่อยๆเก็บวิว พี่กุ๊กอย่าพึ่งครับพี่กุ๊กอย่าพึ่งโดดอย่าอย่า ไอ้กุ๊กอย่าโดดตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับจุดชมวิวที่ไหนครับ
เอ่อผาแดงครับผม
ผาแดงนางไอเมืองไทยอยู่ป่ะครับ เมือง
เมืองงอย
เมืองงอยงอยใหม่หรือว่าหนองเขียวนะครับเราถึงแล้วฮะ
ใช้เวลากี่ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงครับผมน่าจะใช้เวลาประมาณนี้เฉลี่ยขึ้นมา
ถ้าฝนไม่ตกก็สามสิบนาที
สามสิบนาทีแม่นโบเอ้ย
โดย
โดยนี่ ผมนำเสนอเลยครับพี่เนี่ยเขาเป็น มิสมาจากฟินแลนด์
มาแต่ประเทศฟินแลนด์
ฟินแลนด์ดินแดนที่สวยกว่านี้อีกแต่ว่ายังมาเที่ยวที่เมืองลาว
โมนายินดีตอนขับประเทศฟินแลนด์เด้อ ขี่รถจักรมา
โอ้ คอเดียวกันครับเฮ้ย โอเค ตอนนี้เรายังมองไม่เห็นวิวนะครับเพราะว่าด้านล่างนี้เป็นอย่างนี้หมดเลย
กินได้
กินได้อะเฮ้ย แนวกินหาแนว
ตอนนี้เราเจอ สัตว์ท้องถิ่นนะครับมันเป็นแมลงเขาเรียกว่าอย่างเอื้อย
ภาษาขมุเขาว่าอันกุกกี้
คำมุคำมุง คำมุงเหรอ
คำมุ
คำมุคำมุคือคน ชนเผ่าที่นี่เนาะเป็นคนพื้นที่ลาวเทิง
แม่นเลย
เป็นลาวเทิงเขาเรียกว่าอะไรอย่างนะ
กุกกี้
คุกกี้แหมน่ากินเอ้าในนี้มันไม่มีขาหรอครับ เด็ดออกแล้ว
เด็ดออก
อ๋อ โอเคโอเคอันนี้สองคนนี้ เป็นคนที่นี่บ้านอยู่ที่นี่ป่ะครับ
บออยู่อยู่น้ำท่วม
น้ำท่วม
เมืองลำบาก
มันบาก
แขวงหลวงพระบาง
หลวงพระบาง
แม่นเลย
เอาโซนนู้นอันนี้ก็คือมาเที่ยวมากับเอื้อยเพื่อนนี่ป่ะ
แม่น
โอ้ welcome welcome เนี่ยเอื้อยเพื่อนมาจากฟินแลนด์เพื่อนก็พาน้องมานะครับนี่ มาชมเมืองงอย ด้วยกันสุดยอดสุดยอดสุดยอดฟินแลนด์นี้เว่าภาษาลาวชัดกว่าผมอีก เออสุดยอดเลยเนาะ
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยค่ะว่าได้แบบเป๊ะๆเลยครับผมเจออาจารย์ที่มาจากเพชรบูรณ์นะครับเป็นอาจารย์ของ น้องน้องต้า ที่เดินทางร่วมกันโลกมันกลมนะฮะ
ค่ะ
เราอยู่เมืองไทยมาเจอกันที่เมืองลาว สุดยอดเลยอาจารย์ปลดเกษียณแล้วก็มาเที่ยวนี่ดูอาจารย์นะครับ
หก หกสิบห้าค่ะหกสิบห้า
อาจารย์เกษียณแล้วมาห้าปีหกสิบห้าสามารถเดินขึ้นมาที่ผาแดงได้ สุดยอดนับถือเลยครับอาจารย์ สุดจริงๆสุดจริงๆเอ้ย สุดยอดสุดยอดน้องลาน้องลาคนงาม โอ้โหตอนนี้เมฆเริ่มจางไปแล้วนะครับนี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอก
สุด
ขึ้นแล้ว
สามร้อยหกสิบองศานะครับคุ้มอยู่นะ กับการเดินทางขึ้นมาชั่วโมงคุ้มมากครับ
ค่อยเป็นลมสามที่
<laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
นอนแม่แม่วันนี้ก็มานอน
สุดยอดสุดยอด พอเมฆหมอกลอยไปนะครับตอนนี้กี่โมงแล้วครับพี่กุ๊ก เก้าโมงนะครับดู หลังจากที่มรสุม ผ่านไปแล้วก็
ตอนเช้าคิดว่าไม่เห็นแล้วเนาะคิดว่าจะหมอก
นี่เลย ใช่ครับขึ้นมาผมคิดว่าจะฟาวแล้ว ไม่ฟาวครับยังได้อยู่
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ยอดผาแดงครับผม
ที่ไหนครับผาแดงอยู่ที่ไหนครับ
หนองเขียวครับหนองเขียว
หนองเขียวสปปลาว
ใช่ครับสปปลาว
โอ้ยวิวเป็นไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีครับฟ้าเปิดวิวแบบสวยงามมากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ดูวิวครับ เห็นด้านหลังผมไหมครับจุดชมวิวผาแดงนะครับตอนนี้ผมขึ้นมายังจุดสูงสุดที่ จุดชมวิวผาแดงนะ เมือง หนองเขียวหรือว่าเมืองงอยใหม่นะครับ ด้านบนนี้จะเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาดูแม่น้ำนะครับ ตรงนี้ที่เขาจะไปเมืองงอยเก่านะครับจะนั่งล่องเรือแล้วก็จะมีเส้นทางที่ขับมอเตอร์ไซค์ได้เหมือนกัน อ่าฮะสะพานก็จะอยู่ช่วงนี้ครับ นี่ด้านหลังของเราเนี่ย สะพานอยู่ตรงนี้ สะพานอยู่ช่วงนี้นะครับนี่นี่นี่ เนี่ยมองเห็นสะพานอยู่ไกลๆนะครับ ขึ้นมานี่ชั่วโมง นิดๆนะครับ ค่อนข้างชันเลยล่ะฮะใครที่สุขภาพไม่ค่อยดีก็ฟิตร่างกายนิดนึงนะครับแต่ว่าขึ้นมาผมว่าก็สวยสวยคุ้มจริงๆสมกับความเหน็ดเหนื่อยที่เราดันด้นขึ้นมานะครับ ได้ feel เหมือนกับเราไปเดิน trail อย่างเงี้ยปีนเขามี ปีนเขาบ้างมีเดินทางราบสลับกันบ้างนะครับแต่ก็สวยคุ้มจริงครับดู หมอกฟึ้ง แล้วก็มีแม่น้ำ แม่น้ำอูนะครับแม่น้ำอูไหลผ่านสวยๆตอนนี้ผมอยู่ที่จุดชมวิวผาแดง สวยมากๆนะครับสามร้อยหกสิบองศานี้ไม่ผิดหวังจริงๆดูฮะ นี่ไอ้หนุ่มเกาหลี สาวลาว หนุ่มพม่า สาวฟินแลนด์โบเห็นเลยทั้งหลังเอ้ยอ้าวมาจากฟินแลนด์ฟินแลนด์โอ้โห มีครบนะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศเมืองหนองเขียวในมุมสูง
นักที่เราจะมีโอกาสมานั่งชมวิวบนจุดสูงๆแบบนี้ แถมอากาศชั้นโอโซนก็ดีมากๆเลยนะครับ ก็เลยขอนั่งถ่ายรูปและก็เก็บบรรยากาศ ใส่ memory ในโทรศัพท์และก็ memory ใน
สำหรับการขึ้นมาชมวิวที่ หนองเขียวหรือว่าเมืองงอยใหม่ ปลายแม่น้ำนู้นนะครับ เป็นเมืองงอยเก่า วันนี้ฝนตกถนนเละ คงไม่ได้ไปนะครับ คงขึ้นซำเหนือเลยสำหรับพวกเราวันนี้
ถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะต้องพาร่างกายตัวเองลงไปยังด้านล่าง เพราะว่า มัวแต่นั่งชมวิวบนจุดที่สวยที่สุดและก็ดีที่สุดของเมืองหนองเขียวนะครับ เพื่อนๆเริ่มทยอยลงไปแล้ว เหลือเหลือแค่ผมที่ยังไม่ได้เดินทางลง ก็จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องตามเพื่อนๆลงไม่งั้นผมอาจจะได้กินข้าวลิงอยู่ข้างบนคนเดียว ทางขึ้นทางลงตรงจุดสูงสุดก็ค่อนข้างชันนิดนึงนะครับ เวลาเดินลงก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าฝนตก มันลื่น ต้องค่อยๆลงนะครับ ไม่งั้นนี่หงายท้องได้เลย พวกเราเก็บข้าวของแล้วก็พากันมุ่งหน้าออกจากที่พักนะครับ เป้าหมายของพวกเราในวันนี้ก็คือซำเหนือ หรือว่าแขวงหัวพันนะครับ ด้านหน้านี้เมฆตั้งเค้ารอพวกเราอยู่ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักที่นี่ แต่พยากรณ์อากาศก็บอกไว้ว่าวันนี้เราจะเจอฝนกันตลอดทั้งวันนะครับ ยังแอบดีใจเล็กๆที่มีแสงแดดเข้ามา เรียบร้อยดีครับ เจอฝนเข้าจนได้ ขอเช็คอุปกรณ์ก่อนโห กระเป๋าเปิดตอนไหนไม่รู้ ไม่รู้มีอะไรเสียหาย หล่นหายไปบ้าง แย่เลยวันนี้ หนักเลยครับ ผมจอดรถเพื่อที่จะเช็คอุปกรณ์ปี๊บกระเป๋าข้างรถนะครับ ว่ามีตรงไหนที่หลวมหรือว่าหลุดหายไปหรือเปล่า แต่ของข้างในกล่องก็ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ต้องล็อกกุญแจดีๆครับ เพราะว่าข้างหน้าที่เราจะเดินทางไปเนี่ย มันมีหลุมแล้วก็มีบ่อค่อนข้างเยอะ ทำให้ปี๊บหรือหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ มีการเคลื่อนนะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ล็อกดีๆนะครับ ก่อนออกเดินทางกันต่อ พวกเราขับฝ่าสายฝนกันมานะครับ เพราะคิดว่าถ้าขับมาเรื่อยๆฝนด้านหน้าอาจจะซาก็ได้ แต่ก็ไม่มีวี่แววครับ ยิ่งขับมาก็ยิ่งเจอฝนหนักขึ้น จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องแวะจอดข้างทางก่อน ถ้าฝืนขับไปอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ครับ ตอนนี้นี่เจอฝนนะครับ ตกหนักน้ำไหล ท่วมถนนเลยนะฮะ ก็เลยตัดสินใจพากันจอดก่อน แวะกินมื้อเที่ยงกันก่อน ร้านข้างทางนะครับ ง่ายๆ มีร้านเฝออยู่นะ
พวกเราเติมพลังกันกับเมนูง่ายๆนะครับ ในวันนี้นั่นก็คือส้มตำแล้วก็ เนื้อย่างพร้อมกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ เป็นข้าวไก่น้อยที่อร่อยมากๆครับ ดูหน้าพี่กุ๊กก็รู้ว่าฟินขนาดไหน ฝนเริ่มซาพวกเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ กับเส้นทางนี้ถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะครับ น้ำท่วมขังบริเวณข้างถนน แล้วก็รถบรรทุกจอดขวางอยู่ข้างหน้าครับ
บันเทิงอีกแล้ว ไม่ไป
ดูท่านผู้นำนะครับ พามา ตายตายตาย เรียบร้อย ทางบักเละ สุดหล่อของเฮา มาก่อนเลย แจ๋ว ได้อยู่ไอ้เอาขาตั้งลงแล้ว วางเลย
ได้เลยเออ
เออ สุดยอด ทำไมถึงล้มครับดูครับไม่ได้ลื่นขี้ตมหรอก
มันจะพุ่งไปไงพี่ใจช้าไง
เออ เออ
โอ้พี่ก่อนไง
<laughs> ดูครับ โอ้ยบ้าไปแล้วครับ มีแค่ ไม้แผ่นเดียววางอยู่อะ ไม่ล้มก็ไม่รู้จะว่าไงครับ ผมก็เกือบนะ เราไม่อยากลงแอ่งนะครับ เจอแผ่นไม้เข้าไป เรียบร้อยเลยเละทางเละ หลังจากที่ตะลุยโคลนตะลุยทางเละ
แล้วก็จะเละกว่าเดิม
เราก็จะไปเละกว่าเดิม หนักกว่าเดิม นี่ครับโจ้พาลุยวันนี้ โอ้สุดยอดนะ ลูดปื๊ดลูดปื๊ด โอ้
สงสารผมคันเดียวเนี่ย
สบาย เส้นทางที่เราจะไปซำเหนือนะครับ ตอนนี้เพิ่งถึงเมืองน้อยเองอ่ะ โอ้ตายเลย เมืองน้อยหรือเมืองงอยครับ อ่าให้พี่กุ๊กยิงกระต่ายแป๊บหนึ่ง
ฮะ
อีกสองร้อยห้าสิบกิโล ระหว่างทางที่พวกเราเดินทางมานะครับ ผมปากมองเนาะ แต่ว่าเราจะไปเส้นนี้ เมืองงอยเมืองน้อย แล้วก็จะขึ้นซำเหนือ
เช็คความเรียบร้อยของคนและรถเสร็จ เราก็เตรียมตัวออกเดินทางกันต่อนะครับ ฝนก็ยังคงมาเรื่อยๆ จนมาถึงปั๊มน้ำมันเราก็ต้องแวะเติมน้ำมันก่อนเพราะไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะอีกไกลขนาดไหน ด้วยพายุฝนกระหน่ำลงมาตลอดทั้งวันนะครับทำให้การเดินทางของพวกเราในวันนี้ต้องล่าช้าออกไป พวกเราเดินทางมาถึงที่แขวงหัวพันหรือว่าซำเหนือ ก็รู้เวลาเป็นเวลา สามทุ่มนะครับ เกือบจะสี่ทุ่มแล้ว พวกเราจอดไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนคืนที่ลาวเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีการเดินทางกันนะครับ ไฟฟ้าหรือว่าไฟถนนก็ไม่มีเลย มีแต่ความมืดมิดแล้วก็ไฟจาก รถของพวกเรานี่ครับที่ส่องนำทางกันไปนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราต้องเกาะกลุ่มและก็เกาะติดกันไปนะครับ จนกว่าจะถึงที่หมาย ด้วยความมืดและก็ถนนที่ลื่นจากเม็ดฝนนะครับทำให้พวกเราไม่สามารถทำความเร็วในการเดินทางในวันนี้ได้ ก็ตามสภาพแล้วครับ ตากฝนกันมาทั้งวันแล้วก็ขี่กลางสายฝนกันมาจนมืดค่ำเรามาถึงที่แขวงหัวพัน เกือบจะสี่ทุ่มนะครับ ผมก็ตระเวนหาที่พัก เราหาทั้งหมดสองที่นะครับ ที่แรกนี้ไม่รับพวกเราเลย เพราะว่าเห็นสภาพของพวกเราแล้วก็คงไม่อยากรับเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเปียกปอนไปทั้งตัว แล้วก็ รถของพวกเรานี่ก็เปื้อนไปด้วยโคลนนะครับ ก็เลย ต้องไปหาที่พักใหม่ จนมาได้ตรงข้างโรงพยาบาลนะครับ ที่แขวงหัวพัน ก็ตกลงว่าเอาตรงนี้กันเลยนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะไปหาที่พักอื่นอีกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาชมบรรยากาศในเมืองหัวพันหรือว่าซำเหนือกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและเพื่อนๆ ขอพักเอาแรงและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันมานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ